เมว่าแกว่าหอยเป่าคือที่เอาหมกขุนเส้นอ่ะมันจะเจเหรอมันเป็นสัตว์อ่ะความสงสัยที่หนึ่งเป่าหือเป็นสัตว์ยังไงก็ไม่เจเคยได้ยินตำนานหอยนางรมทําไมกลายเป็นเจปะละ่าล่ะสตอรี่เป็นไงอ่ะตำนานเล่าว,ว่าเจ้าหญิงเมียวซานได้พาประชาชนหนีตายมาจากการเข็นฆ่าของพระเจ้าเมียวจวง แล้วก็ข้ามน,น้ำข้านทะเลมาอย่างยาวไกลทำให้ประชาชนที่อยู่บนเรือเนี่ย mm. ก็หิวโหยเจ้าหญิง mm. ก็เลยอธิษฐานว่าถ้าเกิดว่าเอาไม้พายเนี่ยจุ่มไปในทะเลแล้วถ้าเกิดว่าอะไรที่มันติดไม้พายขึ้นมาเนี่ยถือว่ากินได้ mm. ปรากฏว่าว่าหอยนางรมติดไม้พายขึ้นมาก็เลยกินเป็นอาหารเนี่ยแหละ mm. เอออืม mm. แล้วมันเกี่ยวอะไรกับหอยเป่าฮื้ออะแล้วสรุปหอยเป๋าฮื้ออะเจปะ กูเกิลเฮ้ยเป่าฮือชี่อื่นน่ะเจหรือเปล่าไม่รู้แต่เป่าฮือที่เแว่นอ่ะเจจ้าเป่าฮือเจสูตรพิเศษใช้โปรตีนเกษตรถั่วเหลืองแบบไร้ GMO เหนือแน่นหนึบไม่ผสมแป้งคุณเส้นก็ทําจากถั่วเขียวร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงหิวบ่อยก็ไม่มีปัญหา เซเว่นกันแกฉันอยากกินเบเกอรี่อะเจจะแตกไหมความสงสัยที่สเบเกอรี่ยังไงก็ไม่เจเจแตกแน่น,นอนคุณรอวไปซะเลยจ้านี่รู้ไหมตัวแป้งเนี่ยเขาก็ต้องไปสมกับไข่ไก่ใช่ป่ะแล้วพอเวลาเอาไปอบก็ต้องทานอีกแล้วอย่างเงี้ยจะอะไรไปเจ่ะแ,แก ค้าสับปะรดเจจากเซเว้นเขาคอนเฟิร์มเจร้อยเปอร์เซนตัวแป้งไม่ผสมใครไก่ไม่ทานเนยแถมเพิ่มความนุ่มด้วยการรีดแป้งบางถึง198ชัน้นส,สับปะรดยังคัดสรรจากพันปัตตาเวียให้รสชาติหวานอมเปรี้ยวไปสิรออะไรเอาไปไหนอ่ะไปเซเว่น ฉันสงสัยอะว่าทำไมกาแฟมันไม่เจความสงสัยที่สากาแฟไม่เจแน่นอนก็ความที่เขาเอามาเล็กกาแฟเนี่ยมาคั่วกับเนยเพื่อที่จะได้มีกลิ่นหอมแล้วเวลาเราชงนะเราก็เติมครีมเทียมกับนมลงไปแค่นี้มันก็ไม่เจป่ะหรอแต่เคยได้ยินนะว่าที่เซเว่นะมีโอเลี้ยงเจหฮ้ยมีหรอ อเลีเยนเจมีที่เซเว่นวะ่ะนั่นไงแล้วมันเจได้ไงอ่ะก็นี่ไงเขาเขียนบอกว่าโอเลียนเจที่เซเว่นพวเมล็ดกาแฟโดยไม่ใช่เนยเลยทําให้เป็นเจกินได้เจไม่แตกหรอขั้วบดด้วยความร้อนอุณหภูมิที่เหมาะสมผ่านการผลิตที่สะอาดและได้มาตรฐานพร้อมผสมด้วยวัตถุดิบชั้นดีทําให้โอเลียนนีกลิ่นหอมกรุ่นรสชาติเข้มข้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว จะได้สดชื่นปิงเรียกเลยเมย์เฮ้ยตกใจหมดเลยอะเดี๋ยวว่าผี แถวออฟฟิศเราอะมีขนมเจที่ไม่ใช่เผือกทอดเต้าหูทอดปะมันเบื่อเอาแบบขนมหวานเจอะมีปะโอ้ยไม่มีหรอกแถวนี้ความสงสัยที่สของหวานเจไม่ค่อยมีก็อย่างที่แกพูดนั่นแหละเต้าหูทอดเผือกทอดอะก็เห็นเหมือนกันอะ่ะเออร้านฝ้ั่ีของหวานแกก็ไม่เจนะมันหายากเนาะนี่สั่งทีไรนะใสน่นมตลอดนั่นเด ส่วนทรงเครื่องสริมมะพร้าวอ่อนุ้ยหมั่นต้มขิงอ้อ,อุ้ยอันนี้เมนูเด็ดเลยอะ่ะข้าวเหนียวเปียกลำไย,ยเจเขาบอกว่าใช้ข้าวเหนียวขาวกระดังผสมกันซึ่งหาที่ไหนไม่ได้เนื้อลำไย,ยก็หวานกรอบ <S <S แล้วทั้งหมดเนี่ยหาซื้อได้ที่ไหนอะ่ะ ที่เซเว่อนอีเลเว่นไงเล่ามีขนมหวานเจกินตลอด24ชั่วโมงเลยไปปะไปเช้าสายบ่ายค่ำกับวารรตี้เมนูเจไม่มีเบือ่อให้เจปีนี้ไม่มีแตกกินให้ครบทุกมื้อนะครับ